เลยนะร้องถึงกระบี้เลยนะเนี่ย
เข้าดาบพี่เลย
บรรยากาศหน้าเวทีตอนนี้นะครับ
อย่านะห้านะพี่นะให้หลานๆน้องๆลูกๆนะเอออย่าไป
อ่าแอป
อย่า
แอปแอปฝากประชาสัมพันธ์นะครับใครที่ซื้อบัตรแล้ว
อ่ะครับ อ่ะ
มาล้วงด้วยนะครับตอนนี้ตัดห้องล้วงไหว่างมากครับ
เหลือกี่ไห
เหลือ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไหลหายอยู่ อ่า
ห้าไหน้อยๆเออนะครับน่าจะหมดแล้ว
ฝั่งน่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าปีที่แล้วมีมาล้วงที่หลัง
ผมว่าพ่อค้าแม่ค้า
พ่อค้าแม่ค้าใครว่างแล้วว่างไว้ในการขายของนะครับ
ขายของกะว่าขายของหมดก่อนแล้วค่อยมาล้วง วันนั้นนี่ร้านตรงนู้นขายเสื้อผ้า
แจ้งแจ้งประชาสัมพันธ์ให้เขามาตอนนี้เลยก็ได้
ปีแล้วร้านเสื้อผ้า
ฉันลืม
มาสี่ทุ่มครึ่งฉันลืม
อยู่ในรถ
ไปหมดแล้ว เก็บหายหมดแล้วเรียบร้อยนะครับประชาสัมพันธ์ผมพยายามพยายามประชาสัมพันธ์นะครับพยายามนะใครที่ได้ยินเสียงผมนะครับมีเวลาให้มาล้วงเลยนะครับนะนะครับเพราะเวลาล่วงเลยไปแล้วเหลือท่านคนเดียวสองเบอร์สี่เบอร์ ไม่มีใครรอ ไม่มีใครรอนะครับไม่มีใครรอนะแต่นะครับ ทีมงานของเราก็จะพยายามรอให้ถึงที่สุดนะให้อยากให้ทุกคนเนี่ยได้กลับบ้านไปนะครับไม่อยากให้เสียสิทธิ์นะครับ
จะมีสองโซนนะครับ
แต่มีนะครับผมไปได้หลายงานมีนะครับเอาบัตรกลับไปบ้าน
บริเวณเก้าอี้นั่งและบริเวณ เอ่อปูพื้นได้
อีกวันมึงถือมาเจอฉันซื้อเมื่อวานฉันลืมล้วงฉันจะมาล้วงวันนี้
ไม่ไม่ได้แล้วไม่ได้
ไม่ได้
วันนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับพรุ่งนี้น่าจะเป็นสีเขียว
อ่า เปลี่ยนสีนะครับ
อ่าถ้าจำไม่ผิดนะ
วันต่อวันนะครับไม่ได้นะไม่ได้นะครับแบบแบบบี้มีได้หลายปีอยู่ผมเจออยู่มีนะครับมีนะนะครับอ่ะนะครับช่วงนี้นะใครที่รอคิวนะครับขึ้นของนะนะครับรอสักครู่นะครับใจเย็นๆสักนิดเดียวนะครับฟังเสียงผมบ่นไปก่อนนะครับผมพยายามสร้างความรำคาญให้ทุกท่านไม่เหงา
วันต่อวันนะครับ